สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่ามีใครจอดบ้างนะคะ จอดกันหลายคันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันหยุดของเรา แล้วเราน่าจะได้จอดกันอีกหลายวันนะคะ เพราะว่าวันที่ 27 เราจะมีไปบุรีรัมย์สามบัสนะคะ ก็จะมีท่านขุนนะคะ มีพี่ชนนะคะ จอด ทางนู้นก็จะเป็นบ่าวเต้ยนะคะนาโกศลนะคะ บ่าวเต้ยนี่จะขับอีเกิลนะคะคันนั้นของนาโกศลนะคะ แล้วทางนี้ก็จะมีหกล้อ มีของพี่นวระนะคะหกล้ออีเกิลนะคะ อันนี้มีของสุรพลนะคะอีเกิลเหมือนกัน อยากจะบอกก่อนนะคะว่าอีเกิลนี่ก็คือ อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะ ดูดีๆนะคะ ถ้าเป็นอีเกิลทานดูข้างหลัง ถ้าเป็นอีเกิลทานนะคะ จะเป็นขององุ่นฤทธิ์นะคะ ถ้าเป็นอีเกิลเดอะทัวร์